สวัสดีปีใหม่ สองห้าหกแปด ครับ Kasit Piromya อีกครั้งหนึ่ง เป็นครั้งแรก ของปีใหม่ สองห้าหกแปด นี้ และในการนี้ผมขอถือโอกาส อวยพรวันปีใหม่ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพแข็งแรง ดำรงชีวิตอยู่ด้วยสติ ความรอบคอบ และมีแผน ชีวิต ที่จะอำนวยให้ มีการใช้จ่าย อย่างพอเพียง สมน้ำสมเนื้อ แล้วก็ ตั้งสติโดยตลอดไปนะครับ เพื่อจะได้ควบคุมตัวเอง แล้วก็กำหนดตัวเองให้ได้ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านด้วยกันนะครับ สำหรับ ประเด็นปัญหา หรือเรื่องราวที่อยากจะมาพูดคุยในต้นปีใหม่ สองห้าหกแปด นี้ ก็มี เรื่องเดียวที่สำคัญ ก็คือว่า สภาพความเป็นไปในประเทศไทย แล้วก็ในต่างประเทศ ก็มีความคล้ายคลึงกัน มีความเชื่อมโยงกัน ในแง่ที่ว่า มีความขัดแย้ง กันมากมาย ระหว่างประเทศแล้วก็ภายในแต่ละสังคม มีความเหลื่อมล้ำในสังคม มีการเลือกปฏิบัติ มีการกระจุกตัวของอำนาจทั้งทางด้าน การเมือง และเศรษฐกิจ นอกจากนั้นแล้วทุกหมู่เหล่าก็เผชิญกับ ความไม่แน่นอนของ สภาพแวดล้อม นะครับ ภูมิอากาศต่างๆ มี ภัยธรรมชาติในรอบปีที่ผ่านมามากมายทั่วโลก เพราะสภาวะของโลกร้อนซึ่งมีผลกระทบ ต่อ ไม่ใช่แค่ต่อตัวมนุษย์ ต้นไม้สัตว์ทั้งหลาย แล้วก็โยงไปถึง การเพาะปลูก นะครับอีกด้วย เพราะฉะนั้นเราก็มีภารกิจ ทั้งเพื่อตัวเราเอง แล้วก็ร่วมกันในการที่จะร่วมกันในการที่จะช่วยกันจรรโลงแก้ไขประเด็นปัญหาของประเทศ แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันในการที่จะ ต่อสู้กับ การเปลี่ยนแปลงของสภาวะอากาศสิ่งแวดล้อมต่างๆนานา แล้วก็โดยทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็นในประเทศใด พลเมืองก็ต่างมีความคาดหวัง ว่าฝ่ายผู้บริหารประเทศหรือรัฐบาลนั้น จะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อสนองความต้องการของประชาชนพลเมือง แต่รูปการที่ผ่านมาเป็นเวลาหลายๆปีแล้วเนี่ย ผู้ที่มีอำนาจทางการเมืองคือบรรดานักการเมืองทั้งหลายนั้น มักจะแอบอ้างว่าเป็นตัวแทนของประชาชน แล้วก็ได้ปรารณาตัวที่จะมารับใช้ประชาชน แต่ในความเป็นจริงแล้ว นักการเมืองผู้มีอำนาจรัฐ ก็มักจะตอบสนอง ผลประโยชน์ของตนเอง ของหมู่เหล่าของพวกพ้องของตนเอง แล้วก็มักจะลืมเลือนแล้วก็มองข้ามประชาชนพลเมืองไป นะครับนานๆทีเขาก็อาจจะคิดถึงประชาชน ออกมา พร้อมกับโครงการทางด้านสวัสดิการหรือประชานิยม เอาเงินมาแจกมาจัดตั้งโครงการนะฮะในการที่จะซื้อของในราคาที่ย่อมเยา เป็นครั้งเป็นคราวแต่มันไม่มีความต่อเนื่องแล้วก็ไม่มีความทั่วถึง เพราะฉะนั้น ในช่วงปีใหม่ สองห้าหกแปด นี้เราจะฝากความหวังไว้กับนักการเมือง หรือผู้บริหารประเทศแต่อย่างเดียวไม่ได้ เราไม่มีความแน่นอนใจว่าเขาจะเปลี่ยน จิตสำนึกของเขา แล้วก็หันกลับมารับใช้สังคมแล้วก็ประชาชนพลเมือง และด้วยเหตุนี้มันก็เป็นความจำเป็นที่พวกเราทุกคน รวมทั้งองค์กรภาคประชาชน ตั้งแต่สหภาพแรงงานไปถึงสมาคมวิชาชีพ ต่างๆนานาแวดวงวิชาการแวดวงสื่อ แวดวงขององค์กรทางด้านที่ไม่ใช่รัฐที่เรียกว่า เอ็น จี โอ นั้น จะต้องคิดอ่านที่จะพึ่งตนเองเป็นสำคัญ และในการนี้ก็จะได้ช่วยกันจรรโลงช่วยกันทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยรวมด้วย นะครับ ชะลอ การ พึ่งพาภาครัฐภาคนักการเมืองหรือชะลอการ มีความหวังไว้กับนักการเมืองว่าเขาจะเปลี่ยนใจกลับใจอะไรต่างๆเหล่านี้อันนั้นก็ปล่อยไปตามครรลองของมันนะครับ ถ้าเผื่อนักการเมืองเขาเปลี่ยนใจได้เปลี่ยนพฤติกรรมเขาได้ก็เป็นสิ่งที่ดี แต่เราไม่ต้องรอจนถึงวันนั้นณวันนี้เราต้องคิดอ่านในการที่จะร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยตนเองเป็นสำคัญ อันที่หนึ่งก็เป็นเรื่องของการทำตัวให้เป็นพลเมืองที่ดี ไม่ เอาประโยชน์จากสังคม นะครับไม่ร่วมในเรื่องของโครงการทุจริต คอร์รัปชัน ในเรื่องของพฤติกรรมต่างๆที่มักจะส่อซึ่งผลประโยชน์ทับซ้อน ต่างๆเราเองก็ไม่ไปติดสินบนข้าราชการทหารตำรวจอะไรทั้งหลายเหล่านี้ เราต้องทำตนเป็นพลเมืองที่ดีก่อน นะครับแล้วก็ไม่เอาประโยชน์ หรือไปขโมย สิ่งที่เป็นของสาธารณะอันนี้เราต้องพึ่งตนให้ เป็นคนที่ดีก่อนแล้วเราก็ต้องร่วมกันเสียภาษี รายได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะจะได้สังคมจะได้มีเงินทุนกองกลาง ที่จะนำไปพัฒนาประเทศโดยเฉพาะทางด้านสาธารณูปโภค แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาล โรงเรียนสถาบันการศึกษาการค้นคว้าวิจัย ถนนหนทางระบบการสื่อสารทางด้านโทรคมนาคมสมัยใหม่ต่างๆนานาเหล่านี้เป็นต้น และเราก็จะต้องร่วมกันปรึกษาหารือ ทั้งแวดวงวิชาการสื่อ ภาคประชาสังคมภาคธุรกิจนะครับไม่จำมีความจำเป็นที่จะต้องรอให้ทางหน่วยราชการ ภาครัฐบาลเป็นผู้จัดเราสามารถที่จะจัดเวทีปรึกษาหารือ และเพื่อจะอะไรครับดูลู่ทางที่เราจะร่วมมือกันกระชับความร่วมมือในการที่เราจะร่วมกันพัฒนาประเทศได้ และทั้งหมดนี้ นะครับเราก็ต้องทำด้วยสติ แล้วก็ต้องใฝ่หาความรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ซึ่งไม่เป็นเรื่องยากลำบากใดๆ เพราะว่าระบบการในข้อสนเทศการสื่อสารสมัยใหม่นั้นอยากจะรู้อะไร เราก็สามารถที่จะไปเปิดอินเทอร์เน็ตอะไรต่างๆนานาเหล่านี้ เราก็อยู่ในฐานะที่จะเรียนรู้เป็นนักเรียนได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน แล้วก็เรียนได้จากที่บ้านของเราเองหรือที่ที่ทำงานไม่ต้องไปที่โรงเรียนเพราะฉะนั้นถ้าเราใฝ่รู้ เราก็จะหาข้อมูลข่าวสารต่างๆได้มากมายเพื่อนำมา ในการที่จะประกอบอาชีพเพื่อนำมาในการที่จะพิจารณาว่าเราจะไปเข้ามีส่วนร่วมในความเป็นไปของสังคม โดยเฉพาะในระดับท้องถิ่นรอบๆบ้านเราได้อย่างไร แล้วก็ในการนี้ทั้งหมดก็ขอถือโอกาสให้กำลังใจนะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนกันออกมาร่วมกันคิดร่วมกันทำ เพื่อผลประโยชน์ของสังคมของบ้านเมืองของเรานะครับไม่ต้องพึ่งบารมีของนักการเมือง นะครับแต่ว่าเราก็ต้องคอยบอกกล่าวเขาว่าเขาอย่าลืม พันธกรณีที่เขามีต่อสังคมไทยที่เขาได้ให้คำมั่นสัญญาไปแล้ว เขาอาจจะช้าบ้างลืมลานไปบ้างอะไรต่างๆเราก็ต้องค่อยกระตุ้น ให้เขาได้คิดอ่านเกี่ยวกับสังคมในขณะเดียวกันเราก็ต้องช่วยตัวเองกันให้มากที่สุดต้องร่วมมือร่วมแรงใจกันในการที่จะทำให้สังคมสภาพแวดล้อมของสังคมของเราดีขึ้นขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกท่านครับเพื่อผลประโยชน์ของประเทศไทยของเราเองขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ